ตอนนี้เราอยู่ที่จังหวัดสุโขทัยร้านก๋วยเตี๋ยวสุโขทัยตาปุ้ย
ค่ะวันนี้ททท.สำนักงานตากนะคะเราพาทางผู้ประกอบการธุรกิจท่องเที่ยวกับสื่อมวลชนแล้วก็ทีมงานททท.มาแวะที่สุโขทัยเป้าหมายเราจะไปที่จังหวัดเพชรบูรณ์เพื่อที่จะไปร่วมงานเปิดฤดูการท่องเที่ยวภาคเหนือนะคะแต่วันนี้เรามาแวะตาปุ้ยก่อนนะคะตาปุ้ยเป็นตาปุ้ยตาปุ้ยก็เป็นร้านก๋วยเตี๋ยวร้านอาหารเช้าหลากหลายขายน่าจะขายทั้งวันมีความหลากหลายของอาหารนะคะซึ่งก็คงจะเป็นส่วนหนึ่งที่จะต้อนรับนักท่องเที่ยวมาชิมอาหารถิ่นได้โดยเฉพาะอาหารเส้นก๋วยเตี๋ยวนะคะเดี๋ยวเรามาดูกันว่าอาหารแต่ละอย่างจะเป็นอย่างไรนะคะติดตามกันค่ะ ค่ะต้มเล่น
ผมว่าสุโขทัยปีละ
ผัดไทยด้วย
หมูแดง
ค่ะที่สุโขทัยร้านตะปุ้ยนี้นะคะ จะมี signature ก็คือก๋วยเตี๋ยวแห้งก็ลักษณะคล้ายๆก๋วยเตี๋ยวแห้งทางแม่สอดก๋วยเตี๋ยวไทยแต่ว่าเขาจะ decorate ก็คือปรับปรุงตกแต่งให้สวยงามนะคะแล้วก็นี่ก็คือผัดไทยน่ากินทุกอย่างเลยนะคะต้องตามมาชิมที่สุโขทัยไทยไทยค่ะ